เป็นฤกษ์ที่ดีครับ แค่เป็นฤกษ์ที่ดีครับ เป็นฤกษ์ที่เหมาะสมในการแบบว่าแต่งงานอะไรเงี้ยครับ
เตรียมตัวใช้เวลาเตรียมอ๋อมันมีเวลา
ใช่ งานมงคลอะไรเงี้ยครับ ก็ดูฤกษ์ทั่วไปครับ ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ถือว่าการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งมันต้องอยู่ขึ้นอยู่กับดวงกับอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันอยู่ที่พฤติกรรมสองคนแหละนะครับ เพราะว่าฤกษ์งามยามดีมันคือความสะดวกสบายในทุกๆมิติอะไรอย่างนี้เฉยๆครับ
หาเตรียมแล้วยัง
งานแต่งเป็นไงบ้างคำถามแรกมาที่งานแต่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมการครับ เพราะว่าตอนนี้คือเราค่อยๆไปทีละ step มีการ propose กันแล้ว มีการแบบขอแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าที่เหลือก็คืออยู่ในขั้นตอนที่ถูกต้องครับ คุยกับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยครับ
มีการเริ่มคุยกับสองบ้านสองครอบครัวมาเจอกันอย่าง
เจอกันแล้วครับ เจอกันแล้วได้พูดคุยกันแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
แต่ก็ก็จริงๆแล้วก็คือมันไม่ได้อยู่ที่ใจความเรื่องของการการแต่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเราทำตามพิธีการที่มันถูกต้องอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตามตามฐานะของอ่าลูกผู้ชายแล้วก็แบบสิ่งที่เราควรทำอะไรเงี้ยครับ ตามประเพณีอะไรเงี้ยครับ
จริงๆตื่นเต้นไหมเพราะว่าสองครอบครัวได้มาเจอกันมาคุยกัน
ตื่นเต้นพี่ เพราะว่าไม่เคยครับ <laughs> ไม่มีใครเคยเนาะ
เออ
ครั้งแรกก็จะตื่นเต้น แล้วก็เราไม่รู้เลยครับว่ามันจะต้องเจอกับอ่าเราจะต้องจัดการเตรียมอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ก็ดำเนินไปอะไรเงี้ยครับ ปรึกษาผู้ใหญ่ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
อืมเขาได้คุยเรื่องสินสอดไปด้วยไหมคะ
สินสอดอ่าไม่ได้คุยครับ เพราะว่าถามกันแล้วอะไรเงี้ยครับ ทางนู้นก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเป็นเรื่องสำคัญที่สุด อันนี้เอาเอาไว้หลังบ้านเลยครับ อันนี้ไว้หลังบ้านครับผม
เออตอนนี้มันคืบหน้ายังไงบ้าง
ใช่ ตอนนี้ก็คือการเตรียมการครับ ก็คือดูฤกษ์ดูยามแล้วก็จัดเตรียมหลาย ๆ อย่างให้มันให้มันลงตัวครับ
เราไปดูเลิกษ์มาแล้วหรือยังคะ
จริง ๆ ก็ประมาณช่วงปี หกเจ็ด ครับ ประมาณนั้น
อ๋อ
ใช่
ไกลนะ
ใช่
ไกลนะทำไมทำไมตั้งแต่หกเจ็ดนู่นเลย
ก็อีก
ถ้ารีบก็ไม่ดีครับพี่ เพราะว่ามันต้องเอาฤกษ์ที่พร้อมด้วยครับ
อ่าฮะ
จังหวะที่พร้อม ผมว่ามันมันลงตัวแล้ว เพราะว่าน้องทำงานไปก่อน แล้วก็ผมเองก็เตรียมการหลาย ๆ อย่าง ช่วยกันเตรียมไปครับ เรื่องแต่งงานตอนนี้ผมยังให้ detail อะไรไม่ได้ เพราะว่าเราเพิ่งคุณพ่อคุณแม่เพิ่งเจอกันอะไรเงี้ยครับ เพิ่งได้ไปคุยกันครับ อะไรนะ
เรียกว่าซื้อที่ไว้แล้ว
ซื้อที่อ๋อซื้อแล้วครับ จริงๆจริงๆที่ก็เป็นบ้านพักตากอากาศแหละ แต่ว่าเอ่อตรงนี้ก็กะว่าจะเป็นบ้านบ้านของเราสองคนด้วยช่วยกันสร้างอะไรเงี้ยครับ ช่วยกันทำครับผม
ทำไมถึงต้องเป็นนครนายกอะคะ
มันใกล้ครับ เข้าใจไหม
ไม่มันเป็นมันเป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นอะไรยังไงคะ
มันคือแบบถ้าเราอยากออกต่างจังหวัดใช่ไหมครับ นครนายกมันชั่วโมงเดียวก็ไปได้ละก็พักผ่อนได้อะไรเงี้ยครับ ก็อยู่ใกล้กรุงเทพกลับมาทำงานได้อะไรเงี้ยครับ สะดวก
ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มสร้างใช่ไหมคะ
สะดวก อ่าไปดูไปซื้อที่แล้ว แล้วก็อยู่ในขั้นตอนวางแผนการการทำบ้านอะไรเงี้ยครับ ใช่
ต้องใหญ่โตไปไหมคะ
ไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่ครับ ไม่ต้องใหญ่ครับ เพราะว่าขี้เกียจถูครับ
กี่ไร่
บ้านมันต้องแบบอยู่สบายอะไรเงี้ยครับจำนวนก็ประมาณไม่เกินสองสองไร่สามไร่อะไรเงี้ยครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างมันเป็นรูปเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วกับ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นไหมก็ก็ก็ค่อยๆเติบโตไปครับ เพราะว่าจริงๆค่อยๆค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เตรียมการกันไปด้วยเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ พัฒนาการของมันก็คือแบบเราค่อยๆวางแผนชีวิตสร้างตรงนั้นตรงนี้กันอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าอย่างที่พี่พี่ๆถามกันตั้งแต่รอบที่แล้วที่เจอสื่อกันรอบนั้นอะไรเงี้ยครับ ก็เหมือนเดิมแหละ คือเรียนรู้พัฒนาแล้วก็แบบเติบโตกันไปทั้งคู่ครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันมันมีอะไรอีกเยอะมากนะที่เรายังไม่รู้อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เรียนรู้กันไปอีกหลายอย่างในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันครับ
อืมงั้นอีกสองปีแล้วมันยังไงบ้างมัน
ครับ
มันเริ่มที่ใกล้จะได้เป็นสามีภรรยาหรืออะไร
จริงๆมันอีกสองปีมันคือเลิกแต่งครับ แต่ตอนนี้คือ <laughs> มันคือเลิกแต่งแต่ตอนนี้คือเราก็อยู่แบบดูแลกันอย่างดีมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ รักกันทุกวันปกติครับ
มันจะมี plan อยู่กันก่อนไหมอะไรแบบเนี้ย
แพลนอยู่กันก่อน อันนี้ไม่ไม่ได้ซีเรียสครับ คือจริง ๆ แล้วอ่ะคือเรารู้สึกว่า ต่อให้ต่อให้อยู่กันก่อน มันก็มีค่าเท่ากันครับ เพราะผมผมในสิ่งที่แสดงออกให้เห็นทั้งทั้งหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือการที่ทำให้รู้ว่าแบบเฮ้ยมั่นใจเรามั่นใจในในในสิ่งที่เราตัดสินใจ เรามั่นใจในตัวเขาเขามั่นใจในตัวเราอะไรเงี้ยครับคือจะอยู่ก่อนอยู่หลังมันก็เหมือนกันครับ มันเหมือนกันมีค่าเท่ากันเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคำตอบสุดท้ายมันมันสำคัญกว่านะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราบอกว่ารักปานจะกลืนกิน แต่ว่าเวลาสุดท้ายเราอยู่กันไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับผมว่ามันมันอยู่ที่ปัจจุบันครับ ดูแลกันไปครับผม